เกือบจะถึง Shiny Girl อยู่แล้ว แต่ดันติดตมที่เกาหลีซะก่อน แค่หน้าบวมกว่าเดิมเยอะหน่อย
거의 중국 여자한테 갈 수 있었는데 한국 그 immigration에 막혀가지고 못 갔었어.
Listen please. 네가 나를 고른 거야.
พี่แน็กเป็นคนเลือกเขาเองค่ะ เออ
มาแล้วก็ต้องอย่างนี้แหละ เลือกมาเองกับมือ
이래야 된다고 왔으니까 이래야 된다고.
아이, 그럼
ต้องมาตั้งกี่เดือนล่ะ เออ โทษใครได้อะ โทษพี่สัตว์
เอ้ยโทษตากล้องกูเนี่ยแหละ
누구 잘못이겠어 이렇게 되는 거.
วันนี้ ต้องขอบใจทุกคนมาก
เมื่อกี้กามินพูดว่าอะไรนะทำไมชาลีออกมาเร็วมากเลย
โอ้โห yes yes yes.
กามินพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
ลืมไปแล้ว ลืมนะ
gamin นี่จงโจรค่ะทุกคน
พูดว่าอะไรนะ
ชาลีพาโบ
จีรา โอ้โห.